ชนาธิปตัวจริง กวินได้โชว์ ซัปโปโรอุ่นแข้งคาชิมาสุดมัน คอนซาโดเล่ซัปโปโรคว้าชัยในเกมอุ่นเครื่อง เตรียมความพร้อมก่อนกลับมาลุยเจลีก 2020 โดยสามารถบุกเอาชนะคาชิมาแอนท์เลอร์ถึงถิ่นคาชิมาซ็อกเกอร์สเตเดียม เกมนี้คอนซาโดเล่ซัปโปโรส่งชนาธิป สรงกระสินธ์ลงเล่นตัวจริงในแนวรุก ประสานงานร่วมกับแอนเดอร์สันโลเปสกับมูซาชิซูซูกิ โดยกวินธรรมสัจจานันท์ในด่านทีมชาติไทยนั่งเป็นสำรอง ส่วนคาชิมาแอนท์เลอร์ให้เคนโตะ มิซาโอะกองกลางดาวรุ่งสวมปลอกแขนกัปตันทีม โดยมีฮวนอาราโนกับเอเวอร์ลันโดลงลาดตาข่าย การแข่งขันแบบสนามปิด โดยให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวได้เท่านั้น ในครึ่งแรกทั้งสองทีมต่างเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่อง แต่ยังทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกันอยู่ 0-0 เริ่มครึ่งหลังไม่กี่อึดใจ ฮวนอาราโนยิงให้เจ้าถิ่นขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 49 อย่างไรก็ตาม ซูซูกิซัดประตูตามตีเสมอให้ทีมเยือนในนาทีที่ 63 เป็น 1-1 ถัดมาแค่ 2 นาที โคกิมาชิดะปราการหลังเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตร ทำสกอร์ให้แอนท์เลอร์ขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 และในนาทีที่ 65 กวินได้โอกาสลงเฝ้าเสาแทนทาคาโนริ สุกิโนะ เกมมาสนุกขึ้นในช่วงท้าย นาทีที่ 78 ซูซูกิคนเดิม สังหารฟรีคิกทางด้านซ้าย ส่งบอลฉลับกำแพงเข้าประตู ทำให้ซัปโปโรตีเสมอ 2-2 และอีก 10 นาทีต่อมา 2 ตัวสำรองทีมเยือนก็พาทีมพลิกขึ้นนำ 3-2 เมื่อลูคัส แฟร์นันเดส เปิดบอลจากขวาให้เจโบทอยโขกไปที่เสาแรก ส่งบอลเข้าไปตรงตาข่าย และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ลูคัสครอสบอลจากฝั่งขวาให้เจโบทอยโขกเบิ้ลให้ทีมเยือนย้ำชัย 4-2 จบเกมคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกเอาชนะคาชิมาแอนท์เลอร์ 4-2 สำหรับโปรแกรมเจลีกของคอนซาโดเล่ซัปโปโรมีคิวออกไปเยือนโออิตะทินิตะที่สนามโออิตะแบงค์โดมในวันที่ 4 เมษายน เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย